สวัสดีครับทักทายครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เราสโกดัมซิ่งครับ ยังอยู่กับหนองช้างใหญ่เช่นเคยครับ โอ้ปล่อยรถนะครับ อยู่กับ SK 200ครับ มาร์คเทน ของทีมงานสกุลบุตร มาจากสำโรงครับ ตอนนี้กำลังทำการแต่งทางเฮ็ดทาง ล้อระวางรถหกล้อมา ทางก็ค่อนข้างสิหนืดครับ หลังจากฝนตกดินเมื่อคืน ได้เริ่มแห้งไปแน่แล้วครับ ทีมงานสรวุฒิโอ้ทีมงานสกุลบุตรมาจากสำโรงครับ เป็นมาน้ำกัน3คัน เป็นโกเบ SK 200มาร์คเทน2คัน แล้วก็แก๊ส320คันหนึ่งครับ กำลังทำการแต่งทาง ก็หกล้อครับ โอ้รุ่นนี้มีกล้องหลังครับ น่าจะเป็นเครื่อง JO5D นะครับรุ่นนี้ รายละเอียดก็บ่ค่อยชัดครับ มาแล้วครับรถดำ เป็น FR 210จากอูโชคชัยครับ โอ้ ยังเอี่ยมเหมือนเดิมครับ ใส่กันจากตาครับมาเบิ่งกันครับ จากหกล้อน่าจะบ่เกิน4นะครับ ส่วนมาก3 อ๋อสี่ตากไฟครับ โอ้ดูครับทางเนินๆโอ้ เดี๋ยวเลย โอ้ มาแล้วครับ รถสวย เหลืองอารามมาเลย รถเสียแบงค์ขนมหวาน เฟซบุ๊กเพื่อนแต่ติ๊กต็อกเพื่อน กรรมการมาถ่าย โอ้ เป็น JO7E ครับ210แรง โอ้งามหลาย โซกนันดัมซิ่ง ออกจากอูช่างว่า โอ้ สวยงามครับ เพชรลอกกี้สีนี่มึงแน่ปะ <laughs> สีเหลือง แปลกตาดีครับ รถเสียแบงค์จากสีเกต อ๋อ ไปครับไปรถนะครับ โอ้ออกนิ่มๆเลยครับ โอ้ แรงๆครับ โอ้ โอ้สวยเลยครับ โอ้ การเนิบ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 ไปเลยครับ ทีมงานสกนบุตร โอ้ สังเกตทีมนี้ครับ ส่วนมากจะเป็นรถห้างครับ ส่วนมากใช้รถห้าง โอ้ ใช้ FR 210ครับ เป็นสัดส่วนใหญ่ ฮะ ไปครับเอาดินครับ จากสอบถามเพื่อนครับแม่กู้ว่ามาจากสำโรงครับ สำโรงอุบลเฮา ทีมงานสกนบุตร นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นแต่ใส่แต่210ครับ FR กันเลย โอ้ สุดยอดครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ สำหรับ 210 ไป อันนี้เป็น FR 210 เป็นรถเก่านอกครับ รถอู่ครับคันนี้ จากอู่รัตดารัตน์ สวยครับ โอ้ หุ่นสวย แต่งสวย กระจกทรงจอ ดูกันไปครับ ปล่อยแล้วครับ โอ้ ทางเริ่มเหนืดเริ่มบัวแล้ว ไป โอ้ สบายครับ ทีมนี้ใส่แต่210ครับ แน่นอนเลย คันนี้กระบะค่อนข้างสิสูงกว่าหมู่ครับ สำหรับอู่โชคชัยต่อมา ปล่อยแล้วครับ โอ้ แรงแรง ปล่อยกาดฟงดองได้ปะ โอ้ คันต่อไปครับ ไปมา โอ้ นึกว่าสิมีแต่ ใส่อีซูซุ คันนี้ฮีโน่ครับ โอ้ เป็นฮีโน่ น่าจะเย็ดดีขึ้นกันนะครับ เป็นซีรีส์5หัวเดียว จากอูร้านกำนันสุด สวยรถงาม โอ้ทีมนี้มีแต่รถสวยๆครับ ไปแล้วครับ โอ้ สงสัยจะดีแมปมาเรียบร้อยครับ ปล่อยปั๊มปล่อยควนขโยงเลย มาเบิ่งรถงามของเสียแบงค์ แบงค์ขนมหวาน เลี้ยงอารามมาตั้งไกล <laughs> รถดำรถสวยเสียแบงค์ เดี๋ยวสอบสัมภาษณ์ครับ สวัสดีครับเสียแบงค์ กี่เที่ยวแล้วครับวันนี้
60กว่าแล้วครับ
โอ้ เขาใจเท่าไหร่
50ครับ
โอ้
พออยู่ครับพออยู่
พออยู่แล้วพออยู่แล้ว 3,000 กว่าแล้ว โอ้งามครับรถเสียแบงค์ สำหรับคลิปนี้ขอจบกับรถเสียแบงค์ ขนมหวานนะครับ โอ้แรงออกนิ่มๆเลยครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไปเด้อครับ สำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเหล่าเสือโก้ก ดั้มซิ่งน้ำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ